วันนี้นะคะเรามีแพ็กเกจใหม่ครอบครัวสุขสันต์นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกันตานะคะ กันตาวิทูลพดุงกิจค่ะ เจ้าของสายธารไอยรารีสอร์ทอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามีแพ็กเกจนะคะใหม่ของสายธารไอยรารีสอร์ทนั่นคือครอบครัวสุขสันต์นะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจนะคะที่เราจัดจะให้ทุกท่านนะคะ ได้มามีความสุขนะคะกับครอบครัวนะคะสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กนะคะ มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่แบบมากันได้ทางครอบครัวนะคะ กันตาก็เลยได้ปรึกษาทีมงานนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจนะคะแบบ 2 วัน 1 คืน แล้วก็ 3 วัน 2 คืนนะคะ ที่ทุกท่านมาพักที่สายธารไอยรารีสอร์ทแล้วจะมีกิจกรรมดีๆ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว นั่นก็คือแพ็กเกจครอบครัวหรรษานะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะคะที่มาพักแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากมีกิจกรรมล่องแพ ลอยคอสวนสนุกลอยน้ำซึ่งเป็นกิจกรรมสำหรับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มวัยทำงานนะคะ เราก็เลยคิดแพ็กเกจนะคะ ที่สำหรับกลุ่มครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ผู้สูงวัยสามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ แพ็กเกจของเรานะคะเริ่มมีแล้วนะคะ ซึ่งทุกท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่สายธารไอยรารีสอร์ทได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะกิจกรรมที่ให้น้องๆนะคะ ทำอะไรผ้าเนี่ยจากใบไม้แบบธรรมชาติ แล้วก็มีกิจกรรมที่ paint รูปนะคะจากตุ๊กตานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สุดๆนะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยนั่นคือกิจกรรมที่ปางช้างไทรโยคที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ ที่เป็น background นี้นะคะ มีกิจกรรมปั้นป้อนอาบนะคะ ซึ่งปางช้างไทรโยคเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ เราเป็นธุรกิจเชื่อมโยงกันนะคะ ระหว่างสายธารไอยรารีสอร์ทแล้วก็ปางช้างไทรโยคนะคะ ซึ่งปางช้างไทรโยคเป็นกิจกรรมเลี้ยงช้างเชิงอนุรักษ์นะคะ ซึ่งไม่ได้มีขี่ช้างนะคะ ทุกท่านถ้ามาก็จะได้มาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ปั้นป้อนแล้วก็อาบน้ำกับช้างนั่นเองนะคะ กิจกรรมดีๆไฮไลท์แบบนี้นะคะ ทุกท่านมาจบที่สายธารไอยรารีสอร์ทได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เรื่องอาหารเรื่องแพ็กเกจต่างๆนะคะ และที่สำคัญก็คือทุกท่าน ช่วงเช็คเอาท์ก็จะได้อุดหนุนสนับสนุนสินค้าของชุมชนด้วยนะคะ ของดีกาญจนบุรีเรายกมาไว้ที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ ช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะคะ กลุ่มครอบครัว คุณปู่คุณย่านะคะ คุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมร่วมกันที่สายธารไอยรารีสอร์ทอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ อยากจะมาเสริมบารมีนะคะกับคุณตาชัยพงษ์แสนดีนะคะ เจ้าของผู้ก่อตั้งปางช้างไซโยกนะคะ คุณตาก็จะมีสิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการเจิมนะคะหน้าผากแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศให้หลาย ๆ ท่านที่สนใจในเรื่องของความเชื่อนะคะ มาไหว้ที่ปางช้างไซโยก แล้วก็มาขอพรนะคะกับคุณตาชัยพงษ์แสนดีเจ้าของปางช้างไซโยกนั่นเองนะคะ คุณตาก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ปางช้างไซโยกเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0917927117 นะคะ 0918713663 แล้วก็ช่องทาง LINE แอดนะคะ @ไอยราริเวอร์แควนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะไปเยี่ยมชมเพจของเรานะคะ พิมพ์คำว่าสายธารไอยรารีสอร์ทภาษาไทยได้เลยนะคะ ทุกท่านก็สะดวกช่องทางไหนก็
วันนี้พวกเรานะคะ ครอบครัวแม่นี้พ่อเล็กมันนี่มันตามาที่กาญจนบุรีค่ะ สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ วันนี้เราได้มาเที่ยวทำกิจกรรมตั้งแต่เช้า ก็คือเดินชมแล้วก็มีจ็อกกิ้งนะคะ แล้วก็ดูวิวสวยๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มีทำอะไรอีกนะลูก
ก็ทำ
paint ส
paint สี
ี
paint สี
ค่ะ
แล้วก็ paint
แล้วก็
paint กระเป๋า
paint กระเป๋า
เปล่า
สุดท้ายเราก็มาที่นี่ที่ปางช้างไทรโยคนะคะ เราก็มาทำการให้อาหารช้าง
ทำอาหารให้ช้าง
ครับ ชูชิ
ซูชิให้ช้างทำซูชิให้ช้าง
ลำ
เดี๋ยว
ลำ
ก่อนให้ช้างตอนเที่ยงกินอะไร
อาหารเที่ยงที่อร่อยที่แม่ชอบก็มีผัดไทย
แล้วก็
แกงไก่
อาหารเที่ยงที่ชอบคือ
แกงไก่ต้มยำ
แกง
ขนุน
ใส่ขนุน
ไก่ ขนุนครับ
วันนี้ให้สโลแกนว่าอะไรนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเด็ดเผ็ดมันสวยครับ
ทำการอาบน้ำช้างนะคะ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะเราไม่เคยสัมผัสช้างแบบใกล้ชิดนะคะ น้องช้างน่ารักมากมีโพสให้เราถ่ายรูปแล้วพอเราอาบน้ำช้างเสร็จ
ก็แกล้งเรา
ช้างก็อาบน้ำเราด้วย แล้วก็เชิญชวนเลยค่ะ ครอบครัวนักกิจกรรมทุกท่านนะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ กาญจนบุรี สายธารไอยรารีสอร์ทมาเที่ยวกันนะคะ มาทำกิจกรรมดีๆ เด็กๆได้ร่วม
สนุก
สนุก
อ๋อก็สำหรับกิจกรรมที่ปางช้างไทรโยคนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มา ท่องเที่ยวพาครอบครัวเนี่ยมาทำกิจกรรมที่นี่นะฮะเพราะว่าการป้อนอาหารช้าง การอาบน้ำช้างนะฮะ ไม่ได้มีการ ทำร้ายหรือไม่ได้มีการกดขี่ช้างนะครับเป็นการอนุรักษ์ช้างอย่างแท้จริงใช่ไหมคะ ใช่แล้วก็อยากจะเชิญชวนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้การทำกิจกรรมครอบครัวในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็อาจจะทำให้หลายๆครอบครัวเนี่ย ไม่ได้มีโอกาส มาทำกิจกรรมข้างนอกกันนะฮะกิจกรรมที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเราได้พาครอบครัวเนี่ยมาทำกิจกรรม มาเสริมสร้าง ความสัมพันธ์ความรักในครอบครัว นะฮะสำหรับเด็กๆที่มาป้อนอาหารช้างอาบน้ำช้างเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ย ได้ซึมซับนะฮะความโอบอ้อมอารีการแบ่งปันนะฮะแล้วก็ ทำให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสเติบโตไป นะฮะใน ความรู้สึกที่ มีการแบ่งปันนะคะก็อยากเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะรีสอร์ท
สายธารไอยรานะครับก็ติดต่อมาพัก1คืนนะคะ2คืนเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมด้วยนะฮะ ในช่วงอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคน รีบมากันใช่ไหมคะสนุกไหม ชอบไหม
เฮ้ก่อน
เฮ้ชูนิ้วก่อนเยี่ยมเลยค่ะ
วันนี้นะคะกันตาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่กาญจนบุรีค่ะสวัสดีค่ะ